สงสัยเลยปตท.ไปหรือเปล่า ต้นไหนอ่ะ น่าจะเลย โหนี่ไง ใช่ไหมน่ะเนี่ยรอยอ่ะ เนาะ
อืม
โอ้
ตรงนี้อีกข้างล่าง
ใช่ นี่ไง ไหนฮะ ร่องรอยซากยังอยู่เลยเนาะแถวนี้ นี่ไง เออ ม
มีอีกไม่ดูข้างใน
นี่ไงใช่ตอมบอกว่าตรงแบบตรงข้ามกับไอ้นี่พอดีอ่ะ นี่ไง โอ้รถล้มทับรถพอดีเลย
เกาะข้างหลัง
ใช่ น่าจะเกาะกลางนี่แหละเนาะต้นไม้เกาะกลาง
นี่ไง นี่ไง
นี่
เห็นไหมนี่
โอ้ตรงทางแยกนี่พอดีเลยอ่ะ โอ้ยหลักฐานพายุเข้าอันนั้น ดูสิ ปื๊ดต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ปื๊ด
ใหญ่เลย
นี่
นี่ไงก็ต้นใหญ่
อ่ะ ไหนแล้วต้นมันอยู่ตรงไหนน่ะ
แต่ต้องอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหม โอ้อยู่ตรงนู้นนู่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 น เดี๋ยวข้างหลัง เดี๋ยวขาออกมาแล้วเราก็ค่อย มาดูเอ๊ะยังไงเอ๊ะ
มันอยู่แถวนี้แหละจะรู้อยู่นี่
ใช่ พายุเข้าวันเดียว แสดงว่าลมต้องแรงจริงอ่ะ
ลมแรง
ถ้าไม่แรงนี่เอาไม่ขึ้นนะดูต้นขนาดเนี้ยดูดิ เนาะ
แต่ว่าจริงๆมาก
แต่ว่ามันเหมือนรากไม่ลึกอ่ะ มันไม่ลึก ดู พายุมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
ดูไง ป้าย
โอ้โห ป้ายสนามนี่ ปลิวกระเจิงไง
ใช่
แสดงว่าเขามาทำใหม่นั่นน่ะ เนาะ
นะ
นู่นน่ะป้ายอ่ะเขามาทำใหม่ ทีนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ไว้ซะเยอะใช่ไหม
นะ
เนี่ย
นี่มันต้นไม้เก่า
ใช่ไหม
อืม
โอ้มันจะกี่ปีแล้วน่ะเป็น10 ปี100 ปีไปแล้วมั้งเนี่ยต้นไม้พวกเนี้ย
ต้นไม้เก่า
ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย แสดงว่าที่ล้มทับวันนั้นแสดงว่าก็ต้องติดไฟแดงแหละหนูว่าเนาะ
อาจจะ
ติดรอ แล้วลมมันไอ้นี่พอดี เอาทำไมรีบไปอ่ะ เอ้ย โอ้โหมี ไป นี่ไงเดี๋ยวเราดูกัน แหม ป้ายหักอีแม่เอ้ย โอ้
บอกหักเลย
เออ ป้ายสนามกีฬา โอ้ร้านเลินดีไม่ไปเนาะร้านแถวนี้เนาะ
อืม
เนี่ย โอ้ ร้านต่ำๆไม่น่าจะมีอะไร ไอ้ โอ้นี่ก็ไม่เหลือเลยนะ <laughs> โอ้ โอ้ป้ายนี่ยังบิดเบี้ยวเลยพี่
ลงหมดแล้ว
อืม แม่ รากมันลอยด้วยต้นไม้ สนาม80ไม่มีงานละมั้งทำไมเงียบๆโอ้มีแข่งกีฬาอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ
เออดูดิ อะไรหรอกแถวเนี้ย ต้นไม้เยอะ พูดถึงก็มีต้นไม้ใหญ่ก็ดีมันก็ช่วยได้เนาะ มันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ เออแล้วไม่ซื้อส้มตำยายหมูยายหมูถามว่าที่โอ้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 
ขับรถ
เวลาตอนติดขัดไปนิดนึง เช้าอุ่นก็ต้มให้แม่ใช่ไหม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้ามาในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ อือฮึอือฮึ โอ้ พอ เราก็จะจบคลิปแค่นี้พอใกล้ถึงที่ ส่งทำงานแล้วเหรอ